รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีผ่านเลนครับ วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปร่วมงานกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมสานสัมพันธ์บ้านแหรครับ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านแหรอำเภอทานโตจังหวัดยะลาครับ ภายในงานนะครับมีกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้คนในชุมชนครับ และไฮไลท์ของงานในวันนี้คงหนีไม่พ้นการทำขนมพื้นบ้านโบราณหลากหลายชนิด ซึ่งพระเอกของงานนี้ก็คือขนมอาซูรอนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมการทำขนมพื้นบ้านนะครับ เราไปรับชมบรรยากาศของการเปิดงานในวันนี้กันก่อนเลยครับ
ทราบมาว่าวันนี้ก็จะมีเรื่องของการนำเอาเขาเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับที่มีความสำคัญกับวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวมุสลิมเป็นอย่างมากนะครับ กิจกรรมตรงนี้มีขนมอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะในวันนี้นะคะเราก็มีฐานการเรียนรู้ของเราแบ่งเป็น8ฐานด้วยกันนะคะก็มีภาคเวทีนะคะแล้วก็ในส่วนของขนมก็จะเป็นขนมโบราณนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมบูแมนะคะซึ่งตัวรองเองนะคะวันนี้ก็ได้มารู้จักพร้อมๆกับผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะแล้วก็มีขนมในส่วนของง่ายๆนะคะก็คือขนมเจาะหูแล้วก็ขนมโคนะคะก็จะมีวิธีการทำนะคะโดยจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่เราเรียนเชิญมาทำให้เด็กนักเรียนได้ดูนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็จะเข้าแต่ละฐานแล้วก็จะเวียนฐานนะคะเข้ามาเรียนรู้ในส่วนนี้ซึ่งนะคะส่วนนี้เป็นไฮไลท์เลยนะคะก็
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม
ทำให้นักเรียนมีความตื่นเต้นแล้วก็ได้ดูในเรื่องของวัตถุดิบที่เขาเตรียมนะคะแล้วก็วิธีการทำนะคะแล้วก็ได้ชิมรสชาติไปในตัวด้วยค่ะ
อืม ครับผมความสำคัญของขนมพื้นบ้านเนี่ยโดยเฉพาะขนมอาซูรอเนี่ยที่เป็นขนมที่หาทานได้ปีละหนึ่งครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีความสำคัญกับชุมชนอย่างไรบ้างครับขนมพวกนี้
ขนมอาซูรอนะคะพูดถึงนะคะขนมอาซูรอเนี่ยส่วนประกอบหลักของอาซูรอนี่มีเยอะมากนะคะเขาไม่ได้จำกัดว่าต้องใส่นู่นใส่นี่นะคะ
ครับ อืม
การใส่ในปริมาณแค่ไหนกับวัตถุดิบอะไรเนี่ยอยู่ที่ของแต่ละหมู่บ้านนะคะสังเกตได้ว่าวันนี้นะคะมี3หมู่บ้านนะคะที่เข้ามาร่วมนะคะซึ่ง3หมู่บ้านนี้ก็เป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของเราอยู่แล้วก็คือหมู่ที่1หมู่ที่4แล้วก็หมู่ที่8นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ส่วนผสมนะคะที่เราได้มาวันนี้นะคะไม่ใช่แค่ผู้ปกครองเท่านั้นนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะนักเรียนนะคะ
อืม อืม
นำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะก็คือบ้านใครมีข้าวโพดบ้านใครมีหัวมันบ้านใครมีในส่วนของอะไรนะมะพร้าวนะคะก็จะเอามานะคะแล้วก็ในส่วนผสมหลักๆนะคะเขาก็จะไป
อ๋อ ครับ
ไปอะไรเขาเรียก ไปทำส่วนผสมเองนะคะ ในส่วนของอาซูรอนะคะ ซึ่งอาซูรอหลักๆเลยนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมนี้ความสำคัญก็คือจะเน้นในเรื่องของความรักความสามัคคีนะคะ
อืมครับ
และที่สำคัญนะคะท่านสมัยท่านนบีนะคะเขาเหมือนกับว่าเวลาออกรบ
ครับ ครับ
เขาไม่มีอะไรที่จะกินก็คือใครมีอะไรส่วนไหนคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็เอามารวมกัน
อืม เอามารวมกัน
แล้วก็เอามาอะไรเขาเรียกเอามากวนเอามากวนนะคะ
เอามากวน
แล้วก็จะได้ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราเรียกว่าอาซูรอ
ครับ
นั่นก็คือเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของ
ครับ
ทุกคนที่ออกรบณสมัยนั้นค่ะก็เลยเป็นที่มาแล้วก็ทำมาจนสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
เอาละครับได้เวลาที่เราจะมารู้จักกับขนมโบราณของชาวมุสลิมซึ่ง1ปีจะมีเพียงครั้งเดียวครับขนมที่ว่านี้มีชื่อว่าขนมอาซูรอหรือขนมบูโบซูรอครับ ขนมอาซูรอหรือขนมบูโบซูรอนะครับเป็นขนมที่ชาวไทยมุสลิมทำขึ้นในวันที่10เดือนมุฮัรรอมนะครับซึ่งเป็นเดือนแรกของปฏิทินอาหรับขนมชนิดนี้นะครับเป็นขนมที่ได้จากการนำอาหารหลายอย่างมารวมกันแล้วกวนให้เป็นเนื้อเดียวกันคล้ายขนมเปียกปูนเมื่อเสร็จแล้วนะครับจะกล่าวขอพรพระเจ้าแล้วแบ่งขนมกันกินครับ ในอดีตนะครับประเพณีกวนขนมอาซูรอจะเริ่มจากเจ้าภาพนะครับประกาศเชิญชวนชาวบ้านว่าจะมีการกวนขนมซึ่งเมื่อถึงวันนัดหมายนะครับชาวบ้านจะนำเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆมารวมกันแล้วช่วยกันกวนเครื่องปรุงที่ใช้ทำขนมนะครับได้แก่ข้าวสารน้ำตาลกะทิและของที่กินได้อื่นๆนะครับเช่นมันกล้วยข้าวโพดผลไม้ต่างๆเนื้อสัตว์ไข่และธัญพืชต่างๆครับ
เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของขนมอาซูรอนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับเกลือ เม็ดผักชีน้ำตาลแว่น ข้าวสาร ตะไคร้ ข่าถั่วเขียวนะครับ หอมแดงน้ำตาลมะพร้าวคั่วนี่อะไรครับ ข้าวเหนียวข้าวคั่วนะข้าวคั่วแล้วก็หัวมันแล้วก็ที่ ถ้ามีวัตถุดิบที่เป็นนอกเหนือกว่านี้ก็สามารถใส่ได้ข้าวโพดกล้วยอะไรใส่ได้หมดเลยที่เป็นผลไม้สามารถใส่ได้หมดเลย โอ้นี่ครับนี่ก็เป็น ส่วนผสมคร่าวๆนะครับนี่ก็กำลังจัดเตรียมนะครับเดี๋ยวก็จะมีอาซูรอที่กวนเสร็จก็จะมาเทตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นสวยงามครับนี่ครับรับแขกบ้านแขกเมืองได้สบายเลยครับผู้ชมขนมพื้นบ้านนะครับ นี่ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูการทำขนมของชาวบ้านหมู่ที่ 4 นะครับบ้านบุรษณีเยตำบลบ้านแหลอำเภอทานโตจังหวัดยะลานะครับซึ่งวันนี้ก็มาร่วมงานด้วยนะครับก็ ขนทีมงานมานะครับผู้ที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ทำขนมอร่อยมากเขาบอกว่าเป็นดีกรีแชมป์นะดีกรีแชมป์เป็นหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูนะครับแล้วก็เราจะอยู่จนกว่าจะเสร็จและสามารถที่จะชิมนะเราจะได้บอกว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพราะเป็นขนมที่หาทานยาก1 ปี สามารถทานได้แค่ครั้งเดียวนะครับมาดูครับ ก็มาวันนี้มาทำขนมอาซูรอตั้งแต่กี่โมงนะครับเนี่ย
วันนี้8:30ค่ะ
8:30นะ อ๋อ <laughs> ขนมเนี่ยเราต้องใช้
วัตถุดิบ
เวลากี่ชั่วโมงกว่ามันจะเสร็จเนี่ย เห็นเขาบอกว่านานมากเลยขนมอาซูรอเนี่ย
ประมาณ ใช่ค่ะแต่อันนี้เขาให้กะเวลาค่ะเขาให้4 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อเขาจำกัดเวลาคือให้ใช้เวลา4
ค่ะ
ชั่วโมงต้องเสร็จแล้วคิดว่าจะเสร็จทันไหม4
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเนี่ย
ทันค่ะทัน
ทันนะส่วนผสมหลักของขนมอาซูรอนี่มีอะไรบ้างครับกะ
ก็มีข้าวสารค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีเม็ดผักชี
อืม
ยี่หร่าตะไคร้ข่า
อืม
แล้วก็ หัวหอมหอมหอมแดงค่ะ
อืม ครับ เห็นเขาบอกว่าขนมอาซูรอเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะมีสูตรการทำไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ
จริงๆแล้วมันก็มาจากต้นแบบคือที่เดียวกันนะแต่ว่าแต่ละพื้นที่ก็มีการไปปร
ใช่ค่ะ ปรับปรุงั
บปรุงไปพัฒนา
ใช่ค่ะ
ทำให้สูตรมันแตกต่างกันไปแต่ยังคงรสชาติที่มีความดั้งเดิมอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดั้งเดิมอยู่ค่ะ
นะครับ เป็นขนมที่นำเอา เขาเรียกว่าของคาวกับของหวานมาใส่รวมกันคุณผู้ชมคิดดูว่ามัน
ใช่ค่ะ
Amazing มากคุณผู้ชมนะ แล้วก็วันนี้กิโลครับกะ
อันนี้3 โลค่ะ
3 โลนะทำไมมันออกสีดำๆเหมือนกัน
สีดำดำมันอยู่ที่นี้กันค่ะเขาเรียกอะไรนะ
กระทะด้วยใช่ไหมแล้วก็วัตถุดิบที่ใส่ไปด้วยใช่ไหม
กระทะ อ่า วัตถุดิบใช่ค่ะ
อ๋อ
กล้วยใส่กล้วย
กล้วยมันจะทำให้ดำใช่ไหมแต่ส่วนมากแล้วขนมอาซูรอที่ผมเห็นเนี่ยมันก็จะสีเข้มๆอย่างนี้แหละบางที่ก็จะเป็นสีดำสีน้ำตาลนะ
ใช่ค่ะ
หอม
หอมมัน
หอมหอมหอมเลยแหละ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสักกี่ชั่วโมงจะเสร็จอะ
3 ชั่วโมงค่ะมัน
ตอนนี้
นี้
ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมงหนึ่ง
โอ้อีก3โอ้
3 ชั่วโมง
ยังไม่ได้ชิมนะ
สู้ๆค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเดินชมภายในงานก่อนแล้วผมจะวนกลับมาชิมใหม่แล้วกันนะอีก3 ชั่วโมงเลยเนาะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้โห เอาละครับนี่ก็จะเริ่มหนืดแล้วกันนะเริ่มหนืดแล้วครับเริ่มหนืดแล้ว ที่เห็นเหลืองๆนี่เป็นข้าวโพดนะ
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดมันสำปะหลังแล้วก็กล้วย
มันสำปะหลังกล้วยฟักทอง
ฟักทอง
ถั่วดำ
อ๋อถั่วดำด้วย
ค่ะถั่วดำมีส่วนที่จะให้ดำ
แต่ว่าวัตถุดิบหลักๆของเขาก็คือข้าวสารใช่ไหมนี่คือหลักๆเลยกะทิด้วยอ๋อ
ข้าวสาร
หอมหวาน
ครับ เป็นขนมที่มีเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะกันนะ
สามจังหวัด
ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานไม่มีนะเป็นขนมที่บ่งบอกถึงประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนของพื้นที่โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะขนม แล้วแต่นะครับ ขนมอาซูรอนะถ้าคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะที่เป็นมุสลิมนะขึ้นก็คือต้องรู้จักแน่นอนและจะได้กินก็คือปีละครั้งใช่ไหมกำนันปีละครั้งนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่มีการมาสาธิตการทำขนมอาซูรอนะคุณผู้ชมนะ นี่ก็จะเป็นแบบ กะมาช่วยกันทำนะเป็นขนมที่เขาเรียกว่ามีการ ร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นขนมที่บ่งบอกถึงความสามัคคีปองดองกันของคนในชุมชนนะครับมีขนมนี้แสดงว่าคนในชุมชนนี้มีความปองดองนะ
สามัคคี
นั่นแหละคือสิ่งที่มีมากกว่าขนมนะครับก็คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนจะต้องมาช่วยกันกวน
ใช่ค่ะ
คนในหมู่บ้านมีสัก50คนอย่างน้อย20-30คนต้องออกมาช่วยกวนกันแล้วก็ผัดกันจนกว่ามันจะสุกคุณผู้ชมก็จะมีการพูดจากันจะมีการ นะคุยกันนี่คือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ตอนนี้มาอีก2เตาที่อยู่ข้างหลังผมนะครับจากที่ไหนครับกะ
หมู่8เจ้าสิโปะค่ะ
หมู่ 8 เจาะซีโป๊ะนะครับบ้านแหลมเหมือนกันวันนี้มากี่เตาครับกะ
เจ้าสิโปะ เตาเดียว
เตานี้ใช่ไหมแล้วก็อีกเตาหนึ่งก็จะเป็นอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ของหมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่ง
อ่ะเอาเตานี้ก่อน
ใช่
เตานี้นะครับเอกลักษณ์นะครับจะแตกต่างจากเตาแรกที่ผมไปดูคือเรื่องสี
ค่ะ
ของฝั่งนู้นเขาจะดำฝั่งนี้จะออกเป็นสีออกมันคล้ายๆแบบเทาๆตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับกะหรือว่าเป็นสูตรเฉพาะของกลุ่มเรา
หมูยะด้วย
สูตรเฉพาะค่ะ พอดี ใส่
มันอยู่ที่กระทะด้วยพี่
กระทะด้วยนะแล้วก็วัตถุดิบที่ใส่ด้วยใช่ไหม
วัตถุดิบ
กล้วยเป็นกล้วยค่ะ
อ๋อเป็นกล้วยนะครับนะนี่ก็กวนมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับนะ
ค่ะ2 ชั่วโมงได้แล้วค่ะ
การทำขนมอาซูรอเนี่ยเขาก็บอกว่ามุสลิมก็จะทำ ทุกปีซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชุมชนมุสลิมเขานิยมทำกันคือในแต่ละปีก็จะมีการทำตามหมู่บ้านทำอะไรกันนี้ใช่ไหมและการทำอาซูรอครั้งหนึ่งในสิ่งที่ชาวบ้านจะได้รับนี่คืออะไรครับกะ
ค่ะ ความสามัคคีค่ะ
ความสามัคคีสามัคคียังไงครับกะ
ช่วยกันค่ะช่วยกันหาวัตถุดิบแล้วก็ช่วยกัน เตรียม วัตถุดิบแล้วก็ช่วยกัน
กวน
ทำ
กวน
กวน
<laughs> ใช้เวลานะ
ใช้เวลา
แล้วระหว่างนั้นกวนไปก็
คุยกัน
คุยกันไปนะถือเป็นการสานสัมพันธ์ให้กับคนในชุมชนนะเพราะบางคนอยู่ในชุมชนเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้พูดคุยกันนอกจากว่ามีหน้าที่การงานหรือมีภาระ
ใช่
ใช่ไหมพอมีกิจกรรมอาซูรอเนี่ยที่เกิดขึ้นในปีละครั้งก็มีถือว่าเป็นการรวมตัวคนในหมู่บ้าน
รวมกลุ่ม
คนที่อยู่ไกลก็กลับมาแล้วก็มาร่วมกันทำขนม
ใครมีอะไรก็หามา
ก็อ๋อแสดงว่าเรื่องของวัตถุดิบก็คือว่าต่างคนต่างแชร์กันใครมีวัตถุดิบอะไรที่เก็บได้จากรอบบ้านเก็บได้จากสวนจากไร่ก็เอามารวมกันเพราะขนมอาซูรอเนี่ยมันใส่ทุกอย่างเลยใช่ไหมกะมันใส่อะไรบ้างครับกะของกะเนี่ย
ใช่ ใส่ข้าวสาร
อ่าฮะ
ถั่วเขียว กล้วย
กล้วย
ข้าวโพด
ข้าวโพดก็ใส่
ข้าวโพด
แล้วก็มัน
มันก็ใส่หัวมันก็ใส่ มันมีเคล็ดลับไหมครับทำขนมอาซูรอจะให้อร่อยดิ
มีค่ะ
บอกได้ไหมครับ
ต้องอย่าเพิ่งใส่น้ำตาลค่ะ
อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะครับเป็นสูตรนะครับ
ค่ะ ต้องกวนให้มันเหนียว
กวนทุกอย่างให้เข้ากันก่อน
ให้เข้ากันก่อน
ให้
ให้เหนียวก่อน
แล้วก็
ละเอียด
ให้ละเอียดเนียนก่อน
ให้ละเอียดก่อนแล้วก็
ก็ค่อยใส่กะทิ
อ๋อ
แล้วก็ พอ วัตถุดิบมันเข้ากัน
อ่า
มันเนียน
อ่า
ใส่น้ำตาล
ก็ใส่น้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็เครื่องปรุงนั้นใส่ทีหลังเลย
ใส่เครื่องปรุงใส่ทีหลังแสดงว่ากวนไปเลย4 ชั่วโมง
ใช่
แล้วระหว่างนั้น4 ชั่วโมงนี่คือไม่สามารถหยุดได้เลยครับหยุดพักได้ไหม
ไม่ ได้ไม่ได้เดี๋ยว
หยุดพักไม่ได้
กระทะไหม้ไม่ได้
ก็
เดี๋ยว
ค่ะ
ต้องมีการ
ไหม้แหละ
ก็
ก็แสดงว่าคน
เวียนกันเวียนกัน
กวนก็ต้องมีหลายคนเลยต้องสลับกัน4 ชั่วโมงนี่คือห้ามหยุด
ใช่ใช่ สลับกัน ใช่
ไฟก็ห้ามดับ
ใช่
โอ้โหกว่าจะได้กินนะกันนะ
กว่าจะได้กิน
<laughs> ได้เหงื่อ
ค่ะ
การกวนข้าวอาซูรอหรือขนมอาซูรอนะครับเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คำว่าอาซูรอเป็นภาษาอาหรับซึ่งแปลว่าการผสมและการรวมกันคือการนำสิ่งของที่รับประทานได้หลายสิ่งหลายอย่างมารวมกันครับมีทั้งชนิดคาวและหวานการกวนข้าวอาซูรอหรือขนมอาซูรอนะครับจะใช้คนในหมู่บ้านมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อความสามัคคีและสร้างความพร้อมเพรียงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอันมีผลต่อการอยู่ร่วมกันของคนในสังคมอย่างมีความสุขก่อนจะแจกจ่ายให้รับประทานกันครับ
ใกล้สุกแล้วนะใกล้สุกแล้ว ชั่วโมงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะชิมได้แล้วทานได้แล้วว่ารสชาติที่เราต้องการนั้นได้หรือยังถ้ายังไม่ได้ก็มีการปรับแต่งช่วงนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะลองชิมนะครับอากาเดี๋ยวตักมาสักหน่อยดิตอนนี้ขนมอาซูรอนั้นได้เปลี่ยนสีเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับก็แสดงว่าขนมใกล้จะสุกแล้วนะครับผ่านการกวนตั้งแต่ 4-5 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ใกล้สุกแล้วนะครับน่าจะไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงแล้วกันน่าจะยกได้แล้วนะแล้วก็ยกเอาไปพักไว้มันก็จะเย็นพอเย็นแล้วมันก็จะเซ็ตตัวทำให้มันขนมเราแข็งขึ้นโอเคตอนนี้แต่ตอนนี้ยังไม่เซ็ตตัวนะยังเป็นเหลวๆอยู่นะแต่ผมจะลองชิมดูนะแต่ว่าต้องระวังลิ้นนิดนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวลิ้นจะพองเดี๋ยวลองชิมดูก่อน นี่ นะเดี๋ยวลองชิมดู หวานมัน โหหวานเลยแหละ <laughs> หวานเลย อีกรอบหนึ่ง หวานมันได้กลิ่นเครื่องเทศแล้วก็มีกลิ่นของข้าวสารเนี่ย แตะจมูกมาด้วยนะเป็นการผสมผสานระหว่าง เขาเรียกว่าวัตถุดิบที่เป็นข้าวเนี่ยกับ ผลไม้เข้าด้วยกันกลายเป็นขนมพื้นบ้าน อร่อยนะอร่อย ใส่รอบที่3แล้วเนี่ย ร้อนๆก็อร่อยนะกันนะร้อนๆก็อร่อย
บางคนเขาชอบแบบร้อนๆก็มี
อ๋อเหรอกินร้อนๆก็อร่อยนะมันจะแบบเหลวๆนิ่มๆนะ เวลาเราเคี้ยวไปเนี่ย จะสัมผัสได้ถึง ข้าวโพด แล้วก็ มีกล้วยมีมันผสมรวมกัน รสชาติกลมกล่อมมากเลย อร่อยอ่ะ เฮ้ยไม่พอมั้งจานเดียว <laughs> ไปหาทานกันดูนะครับใครที่จะไม่เคยทานขนมอาซูรอนะไม่แน่คุณอาจจะติดใจก็ได้นะครับเพราะเป็นขนมที่1 ปีเนี่ย ทำแค่ครั้งเดียวเองถ้าอยากกินก็ต้องมาในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะชุมชนของมุสลิมนะมีให้กินทุกปีแน่นอนปีละครั้งนะครับใครมีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนที่เป็นมุสลิมนะ ลองประสานไปนะครับถ้าไม่กินปีนี้ก็ประสานไปกินปีหน้าก็ได้นะแล้วคุณจะได้รู้ว่ารสชาติของอาซูรอนี่มันอร่อยขนาดไหน
นอกจากขนมอาซูรอที่หาทานได้ปีละครั้งแล้วนะครับ ยังมีขนมพื้นบ้านโบราณอีกมากมาย อาทิเช่น ขนมต้มใบพ้อ ขนมเจาะหู ขนมโค ขนมบูแม ที่มีรสชาติหน้าตาคล้ายๆกับขนมจากนั่นเองครับ
นี่ครับขนมพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าตุปะตุปะนะครับ
ไอ้นี่ตุปะ
ตุปะนี่ครับตุปะดังปาละใช่ไหม ก็คือต้มใบพอไหม วิธีการทำยากไหมกะ ทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเนาะ ใช้ข้าวเหนียวทำใช่ไหมแล้วเห็นมีถั่วด้วย
มีถั่วด้วย
โอ้ แล้วก็นำมาไปนึ่งใช่ไหมกะ
จ้า
นึ่งนานไหมกะกว่าจะได้กินเนี่ย
ก็ประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงนึงนะ
จ้า
อ๋อ นี่ครับ ใครห่อสวยไม่สวยก็ต้องดูกันตอนนี้แหละครับ
ดูตอนนี้แหละ ดูตอนนี้แหละสวยหรือไม่สวย
นี่ของกะสวยนะเรียวดูนะใช้ได้อยู่นะนี่วิธีการห่อต้มนะครับห่อตูปะนะครับนี่วิธีการห่อนะครับ
จ้า
แบบนี้นะครับจริงๆวิธีการห่อนี่มันมีกี่แบบครับกะ
มันมีหลายแบบค่ะ
แล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมเขาจะห่อไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ที่บ้านเราที่บ้านแหลเนี่ย ห่อแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูดิกะ
ห่อแบบนี้
ไหนขอดูหน่อย
เดี๋ยวไปเอามาเอาของนุ่งสุเต
อันไหนขอดูตัวอย่างหน่อย
ดูตัวอย่าง
ที่ห่อเสร็จแล้วก็ได้ นี่ห่อแบบนี้ <laughs> อ๋อจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ ถ้าแบบแถวบ้านผมนะจะเป็นแบบสามแฉกเหมือนกับทรงเบนซ์โลโก้เบนซ์น่ะแต่นี่จะเป็นแบบสองแฉกนะครับมันก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่คือภูมิปัญญาการทำขนมพื้นบ้านของชาวบ้าน ในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยเฉพาะที่บ้านแหลวันนี้นะครับ มากันที่ขนมอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ชมนี่ รู้จักไหมขนมอะไรกะขนมอะไรครับ
ขนมจอหูค่ะ
ขนมจอหูภาษามาลายูเรียกว่า
ตะปงลิงโตเว
ตะปง
ลิงโตเว
ลิงอโตแวถ้าแปลตามตัวก็คือตะปงคือขนมลิงอคือหูโตแวคือ โต๊ะขนมหูโต๊ะอ๋อหูย่า อย่างนั้นนะครับถ้าแปลตามตัวเขาจะทอดกันแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมก็เป็นอีกขนมหนึ่งนะครับเป็นขนมที่อยู่คู่กับชุมชน มุสลิมมาอย่างยาวนานนะครับจริงๆแล้วขนมนี้นะมีคุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามศาสนาพุทธก็จะมีการ ใช้ขนมนี้แหละในงานพิธีต่างๆนะครับเป็นขนมที่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างยาวนานมากเลยนะวิธีการทำยากไหมกะ
ก็ไม่ง่ายไม่ยาก
มีส่วนผสมอะไรบ้างอะหลัก
นี่ค่ะก็คง
ๆนี่เหรอ อ๋อมีแป้งมีน้ำตาลแว่นมีเกลือมีน้ำตาล แค่นี้เลย โอ้โห
แป้งข้าวเจ้าอีกอย่าง
แป้งข้าว อ๋อมีแป้งข้าวเจ้าอย่างหนึ่งนะ นี่ทำออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ผสมใช่ไหม แล้วก็ทอดออกมาก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมมันก็จะกรอบๆที่ถ้าทานร้อนๆนี่แบบ สุดยอดเลย มาครับมาอีกอย่างนะครับขนมโคนะครับขนมโคใช่ไหมกะ ภาษามาลายูเรียกขนมอะไรกะ วะมูลงนะครับวะมูลงนี่ครับวิธีการทำวะมูลงนะครับก็จะมีเป็นแป้งที่เป็นแบบสีๆนะครับนี่แล้วก็จะมีน้ำตาลแว่นเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็จะมานำเอาน้ำตาลแว่นนะครับมาใส่ในแป้งแล้วก็คลึงให้เป็นกลมๆนะ แล้วก็เอาไปนึ่งหรือว่าไงว่าต้มกะ ต้มนะต้มเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกกับมะพร้าวใช่ไหม ขนมโคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ภาษามายูเรียกตะปงมูลงนะครับทานเพลินนะครับคุณผู้ชมแต่ทานเยอะนะมันหวานเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานเอา <laughs> นี่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เขาหย่อนแล้วครับ ได้ครับได้ครับนี่เขาหย่อนแล้วครับ โอเคครับหย่อนเลยกะนี่ ต้มนานไหมกะ
ค่ะต้มน้ำให้เดือด
แป๊บเดียวเดี๋ยวถ้ามันลอยก็สุกแล้ว
แป๊บเดียวนะ อ๋อให้มันลอยใช่ไหมพอลอยก็คือหมายว่าสุกแล้วยกได้เลยใช่ไหมอ๋อนี่ครับจะมีเป็นสีเขียวกับสี ม่วงอ่อนนะครับนี่
สีเขียวเป็นใบเตยค่ะสีม่วงก็ดอกอัญชันค่ะ
สีเขียวใบเตย สีม่วง อัญชัน
แล้วก็มันเทศอีกอย่างค่ะ
อ๋อมันเทศอ๋อมันม่วงอีกสีหนึ่งนะครับ
มันม่วง
โอ้ของอร่อยนะครับผู้ชมเป็นขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับทุกวันนี้ก็ยังรู้จักก็ยังทานอยู่นะครับเป็นขนมที่ทานได้หลายยุคหลายสมัยนะครับอายุจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะครับแต่ขนมนี้ก็ยังอร่อยครับทานได้ตลอดครับทุกเพศทุกวัย เอาละครับมาดูอีกหนึ่งขนมพื้นบ้านนะครับที่หาทานได้ยากนะครับแล้วก็ผมเอง ไม่เคยทานนะครับคุณคนเดี๋ยวมาถามกะว่าขนมชื่อว่าขนมอะไรกะ
ขนมตะปงกระบุ
อ่ะ
ภาษาไทยไม่รู้จักเหมือนกัน
ภาษาลายูตะบงอะไร
ตะปงบุตะปงกระบุ
กระบงกระบุนะ อ๋อนี่ใบที่ใช้เป็นใบอะไรครับกะ
ไปก่อน
ใบลาน
หืม
ไปร้านได้ไหม
เอ๊
ร้านไหม
หน้าตามันแปลกๆนะนี่ใบเดี๋ยวกะส่งใบให้ผมดูหน่อย นี่เป็นใบที่ใช้ห่อขนมนะครับ หรือว่าเรียกว่าขนมบูเมก็ได้ใช่ไหมกะ ขนมบูแมแต่ว่าใบนี้เป็นใบอะไรไม่แน่ใจนะครับเป็นวัตถุดิบที่หาได้จากท้องถิ่นหาได้จากชุมชนนี่แหละครับนี่ ก็นำ มาเป็น ห่อขนมได้นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทุกคนส่วนขนมนี่มีส่วนผสมอะไรบ้างครับกะ
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวมะพร้าว
แล้วก็ มะพร้าวนะ
แล้วก็ตาลแว่นเกลือแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย
อ๋อผมเข้าใจแล้ว มันจะคล้ายๆกับขนมจากของไทยนะ
ใช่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 
คล้ายๆขนมจากเลยแต่ขนมจากนี่เขาจะห่อกับใบมะพร้าว
กับใบมะพร้าว
แต่ของเราขนมบูแมเราห่อกับใบอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่อยู่นี่ครับ นี่มันก็คล้ายๆ นะ ใบลานนะ แต่ดูๆแล้วมันก็คล้ายๆใบขามกันนะ <laughs> นี่ครับดูวิธีการห่อนะครับนี่ดูการห่อนะ ก็ม้วนๆนะแล้วก็เอาไปย่างไฟใช่ไหมกะ
ไม่เอาไปต้ม
เอาไปต้มอ๋อต้มนะครับ นี่ครับมาแล้วครับใบใหม่เดี๋ยวดูครับว่าห่อยังไง
เดี๋ยวค่ะ
ตักมาประมาณสักหนึ่งช้อนนะ
ประมาณสัก ครึ่งช้อนครึ่งช้อน
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะก็มาห่อ
เอามาห่อ แล้วก็บีบนิดนึง
บีบบีบบีบแล้วก็วางนี่
ก็วางแล้วก็เดี๋ยวไปต้ม
เดี๋ยวเอาไปนึ่งเอาไปต้มได้เลยนะครับนี่น่าจะนึ่งมากกว่าผมว่านี่ น่าจะหอมน่าดูนะครับเวลาต้มเสร็จนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
น่าทานมากเลย คล้ายๆขนมจากนะครับทุกคน ขนมบูแมนะครับทุกคนสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับว่า จะอร่อยหรือเปล่า นี่หน้าตานี่ครับโอ้โหดูควัน ร้อนเลยนะ ชิมดีกว่านะ หอมอยู่นะ ผมยังไม่เคยทานนะแต่เกิดมานี่เป็นครั้งแรกนะที่บ้านแหนนะครับขนมพื้นบ้านหาทานยากมากขนมบูแมเขาเรียกนะ ลองชิมดูนะครับนะ มันคล้ายๆขนม คล้ายๆขนมจาก มันมากเลยอร่อย
กิจกรรมสืบสานประเพณีกวนอาซูรอเป็นการส่งเสริมชุมชนมีความเข้มแข็ง ความรัก ความสามัคคี และสร้างความปรองดอง ระหว่างภาครัฐและประชาชน เพื่อให้หน่วยงานในพื้นที่ได้มาพบปะกับประชาชน เพื่อลดความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน การกวนข้าวอาซูรอ นอกจากจะได้ลิ้มลองรสชาติแล้ว ยังเป็นอาหารมุสลิม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ได้เข้าไปร่วมทำขนมอาซูรอการกวนขนมอาซูรอนะครับเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของพี่น้องไทยมุสลิมให้คงอยู่ และเป็นการปลูกฝังเยาวชนให้เกิดความสามัคคีปรองดอง ที่แสดงถึงอัตลักษณ์แห่งความสมานฉันท์ของมุสลิมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เอาละครับหมดเวลาสำหรับการติดตามรับชมรายการวิถีผ่านเลนกันแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ผมพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในสัปดาห์ต่อไปลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ